นี่ โอ้โห นี่นี่นี่วันนี้มากินเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่อ๋อง
Louisiana
Louisiana
นี่
Cajun Food
Louisiana Cajun Food รวมเหมือน รวมทะเลถ้ามองมองไปจะนึกถึงกุ้งถัง ที่เขาขายกันทั่วไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่รสชาติมันมากกว่านั้น ถ้าไม่อร่อยไม่การันตีด้วยเปลือกกุ้งเยอะขนาดนี้ล่ะครับนี่รสชาติจัดจ้านมาก
นิ้วเปลือกไม่เท่าไหร่นิ้วเนี่ย
ซูมนิ้วค่ะขอซูมนิ้วพระเอกหนะคะ
แล้วก็วิธีการกินที่ถูกต้องนะครับอย่างแรกเมื่อเอาเปลือกกุ้งออกแล้วนะครับ กวาดซอสเข้าไปนะครับที่เปลือกหอย นี่เสร็จแล้วชุ่มนี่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  decorate นิดนึงนี่
แล้วเปลือกหอยก็บาดปาก
อืม อืม อร่อย
ปกติเราจะ เรื่องเรื่องของกินผมมันค่อนข้างดูนะแต่วันนี้ขอวัน
วันนี้ผมก็กับนก
ไม่อะไรรู้ไหมพกซอสไปนะแล้วไปกลางทะเลนะแล้วไปต้มกินโอ้โห
น่ะอืมนั่นน่ะ เนี่ยผมคิดเลยเนี่ยแบบไปแคมปิ้งแล้วทำอย่างนี้ให้เพื่อนกินนะอืม ร้องร้องซีดกันหมดอ่ะ เนาะ เป็นเมนูอวดชาวบ้านได้เลยอ่ะ
ต้องอย่างนี้
ไอ้หนัก
เออ
โอ้โห
แล้วถ้าเกิดได้
เลียเถอะค่ะขนาดนี้
ต้มจืดอ่ะ
ถ้าเกิดได้มาแบบไม่ไม่เยอะมากขนาดนี้แล้ว รู้แล้วทำไมต้องปาดซอสมัน
ลุยเซียนา
มันอร่อยจริงๆต้องปาดซอส
ดูดูถาดดูถาดพี่จิมมี่ ดูการปาดซอส
พี่เชื่อว่าคนกินแล้วเต็มใจจ่าย
เต็มใจได้
เต็มใจ
มา
จริงๆ
จ่าย
ต่อด้วยพี่ว่านอีกทีนึง
เหมือนพี่อ่ะพี่
หมุนกลับมา
พี่นะถ้ากลับไปไปแถว่นู้นเมื่อไหร่นะพี่จะบอกพี่แค่หา
นี พระเอกของเรา
crawfish กินต้องกิน crawfish
อืม
แล้วมันก็จะมีเผ็ดสามระดับให้เลือก
ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอย
อันนี้ไม่ใช่พระเอกหนัง
ถึงโลกแตกแหลกรานสิบครั้ง ฉันก็ยังฝังใจรอคอย ถึงจะสิ้นแผ่นดินเลื่อนลอย ก็จะคอยพบเธอชาติอื่นเอ่ย